สวัสดีค่ะ มันยากมากๆเลยนะคะที่อยากจะบอกกับทุกคนว่าออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงนะคะ เต้นตามคลิปแล้วก็ไปวิ่งลู่วิ่งอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหงื่อขนาดนี้ ก็คือ ดูเหงื่อ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะ วันที่ 5 กลับมารักตัวเองในอีกครั้งหนึ่งที่ตัวเองปล่อยละเลย ครูยุ้ยเคยออกกำลังกาย ล่าสุดเลยที่แบบจริงจังเลยก็เมื่อตอน ลูกได้ประมาณ 1 ขวบนะคะ เป็นภูมิแพ้แล้วตรวจจมูกก็คือหมอบอกว่า คืออีก 1 เดือนนัดมาเจอกัน ถ้าจมูกยังไม่ยุบอาจจะต้องมีผ่าตัดจมูก ซึ่งตอนนั้นเรากลัวการ ศัลยกรรมมันยังไม่ได้เข้ามามากสักเท่าไหร่ เราก็เลยกลัวในเรื่องของการว่าเฮ้ยคนทำจมูกอ่ะเขาเจ็บไหม แล้วถ้าเราผ่าตัดจมูก ก็เลยหมอให้ยามาดูยุบก่อน แล้วก็ให้ไปออกกำลังกาย คือเราไม่รู้ว่าภูมิแพ้อะ มันมาได้ยังไง ในครอบครัวก็ไม่เห็นได้มีใครจะเป็น ภูมิแพ้สักคนหนึ่งเลย ทีนี้ มันทำให้ครูยุ้ยเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือออกกำลังกายอย่างจริงจังกลัวในเรื่องของการผ่าตัด พอหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตละเลยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ตอนไปทำงาน ก็เห็นในที่ทำงานเขากินอาหารคลีนกัน กินอาหารสุขภาพกัน ตอนนั้นเราก็มีตังค์เรียกว่าอุปกรณ์เครื่องคลีนอะใครมียี่ห้ออะไรฉันมีหมดนะ ก็ลงทุนซื้ออุปกรณ์เครื่องคลีนนะคะ ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท เหมือนอย่างน้องที่ทำงานบอกว่าพี่ใช้ขวด ซื้อตามเซเว่นก็ได้ ลิตรครึ่ง แต่เชื่อไหมว่าครูยุ้ยเป็นประเภทคือจะต้องมีคนมากระตุ้น ถ้าเราเห็นปริมาณน้ำว่าเรากินไปเท่าไหร่เนี่ย เราจะรู้ว่ายุ้ยเธอกินไปถึงเท่าไหร่ แต่ไอ้ขวดเซเว่นคือน้องเขาไม่อยากให้เราเสียตังค์ในการซื้อขวด ก็ให้ขวด ลิตรครึ่งอ่ะ ให้เราดูว่าเรากินหมดไปเท่าไหร่ แต่มันไม่ได้มีแรงกระตุ้น เหมือนการออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงเนี้ย คือดูจากคลิปนะคะ เอาที่มันสะดวกง่ายๆในจังหวะเริ่มต้น บอกได้เลยว่าไม่รู้ว่าจะลดไปกี่โล สูง 150 น้ำหนัก 58 กิโล ณ ตอนนี้นะคะ อีก 2 กิโลก็จะหมดเครื่องตาชั่งแล้ว ซึ่งไม่เคยสูงสุดขนาดนี้นะคะ จะอยู่ประมาณ 50 หรือ 55 ตอนที่ยังไม่มีลูกก็ประมาณ 48 ประมาณ 48 แล้วก็เป็นคนราศีพฤษภก็จะแขนใหญ่นิดหนึ่งนะคะ แขนใหญ่ แต่ตั้งแต่ออกกำลังกายมาไม่คิดว่า เฮ้ย มันจะได้เหงื่อด้วยเนี่ย ดูดิ นี่คืออัดคลิปจากกล้องสดๆให้รู้ว่ามันเป็นความภาคภูมิใจเรา เราไม่เคยเห็นว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณทำตามคลิปจริงจัง ถ้าไม่มีคลิปนะ บอกได้เลยว่าเราก็จะเลือกท่าที่มันสบายๆ เหงื่อคงไม่ได้ออก เชื่อไหมแบบหมดแรงที่ขา ทั้ง squat ทั้ง warm ทั้งอะไร แล้วก็ไปวิ่งอีก 5 นาทีนะคะ จากเดินก่อน เดินแล้วก็ค่อยไปกดวิ่งเร็วๆ สลับกันไปนะ เดินวิ่งเร็ว เดินวิ่งเร็ว ประมาณอยู่ 5 นาที หอบแล้วอะแล้วก็เสียบเพื่อเปิดเพลงไม่ให้ มันอยู่นิ่งๆอะดูคลิปไปใช้ iPad เปิดแล้วก็เสียบ Small Talk เพื่อฟังเพลงอีกเครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาอีกเครื่องหนึ่งอัดคลิปเป็นความทรงจำให้กับตัวเองว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งของตัวเองเนี่ย เราทำได้ <laughs> เราทำได้ก็เลยอยากจะอัดคลิปเอาไว้เพื่อ มาดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองว่าวันนี้ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราอีกแล้ว ในวันที่เราอยากจะสวยให้ผู้ชายดู ให้ผู้ชายมาหลงรักเรา มันไม่เท่ากับตัวเราที่ เราทำเพื่อตัวของเราเอง ในวันที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีแต่ตัวเราเท่านั้น มันทำให้รู้สึกว่าไม่แปลกทำไมถึงเห็นผู้หญิงวัย 40 นะ 40 ยังแซ่บ 40 ไม่สะดวกแก่เห็นสโลชั่นเยอะแยะมากมาย ปีนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอายุ 34 แล้วมันเกิดแรงกระตุ้นอะไร ถ้ามันไม่มีเหตุสุขภาพคนเรามันจะออกกำลังกาย มันมีเหตุแรงกระตุ้น คือทั้งในเรื่องของสุขภาพ หรือบางคนคือติดในการออกกำลังกาย แต่ว่ามันจะต้องสร้างเป็นวินัยก่อนนะ อันนี้มันก็เป็น day แรกของครูยุ้ยนะคะ ว่าถ้าเราอยากจะทำต่อ เราต้องทำอย่างต่อเนื่องให้เป็นนิสัยอย่างน้อย 21 วันนะคะทุกคน คือเราต้องทำแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาติดตาม ช่องทาง ที่ครูยุ้ยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองฝากทุกคนติดตามช่องครูยุ้ยเอาไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแล้วเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ มือใหม่ ที่ออกกำลังกายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย